สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่หนึ่ง ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆสี่ดวง ไม่นับดาวจันทร์เลขสองนะครับนะก็ได้แก่ เลขสี่ครับดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ย้ายต่อจากราศีเมษเนี่ยเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ ยี่สิบเก้า นะ เลขหกครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะครับในวันที่ สิบสอง แล้วก็เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะครับในวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับนะสำคัญยังไงครับวันนี้เนื่องจากดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันนั้นจะเป็นวันมหาสงกรานต์ นะวันที่ สิบสี่ เมษายนปีนี้เป็นวันมหาสงกรานต์นะครับเป็นคืนวันอังคารนะเป็นคืนวันอังคารนะดาวอาทิตย์ย้ายตอนเวลาตีสาม สามสิบเก้านาทีสามสิบหกวินาทีนะตามปฏิทินสุริยญาติของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วนะครับนะ นะครับ เวลาประมาณก็ตีตีสามสี่สิบนาทีนั่นเองนะตีสามสี่สิบนาทีนั่นเองเนาะโดยประมาณ นะครับวันนั้นถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับวันอังคารเป็นมหาสงกรานต์นะเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับส่วนเลขสามนะเลขสามดาวอังคารนะครับนะจะย้ายจากราศีพฤษภเนี่ยเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ สิบสี่ เมษายน นะครับในเรื่องของดาวจรเนี่ยผมได้มีทำคลิปแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับเป็นคลิปดาวจรในเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นะครับท่านใดที่สนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะอาจจะเป็นเชิงวิชาการสักนิดนึงนะครับนะสำหรับคลิปนั้นก็ไปติดตามนะชมได้ในคลิปดาวจรนะฮะดาวจรเมษายน สองห้าหกสี่ ครับส่วนเรามาดูคลิปนี้เป็นเรื่องของการพยากรณ์นะเรากลับมาดูกันครับ ในเรื่องของการงานนะในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้นะครับนะนะครับ ดาวเสาร์ยังคงโคจรอยู่ที่ราศีมังกรนะครับเป็นภพกัมมะเรือนการงานนะดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมโทษนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหก นะดาวเสาร์จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับราศีมังกรเนี่ยไปตั้งถึงจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหกเพราะนั้นนะนะเรียนรู้ที่จะอยู่กับดาวเสาร์ต่อไปครับนะอยู่ให้ชินนะดาวเสาร์คือดาวที่บ่งบอกถึงความโทษทุกข์นะถ้าว่าตามดาวเลยคือโทษทุกข์จนเจ็บจากพัดผ้าแก่เก่าช้านาน นะแต่ในเมื่อมาปรากฏในเรือนการงานเราก็หมายความว่าในช่วงนั้นนะเราค่อนข้างจะมีความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากนะครับมีความทุกข์ <laughs> มีความทุกข์เกี่ยวเรื่องการทำงานนะมีปัญหามีอุปสรรคนั่นเองมีปัญหามีอุปสรรคค่อนข้างมากนั่นเองในช่วงนั้นนะครับแต่แต่นะครับในด้านดีก็คือดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้ดาวเสาร์เข้าเรือนตัวเองนะเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรได้ตำแหน่งเกษตรเกษตรหมายถึงมั่นคง นะครับเป็นหลักเป็นฐานเป็นปึกแผ่นนะมีความมั่นคงนะเป็นหลักเป็นฐานเป็นปึกแผ่นเพราะนั้นนั่นก็หมายความว่านะครับชาวราศีเมษในช่วงนี้เลยนะจะไปถึงนู่นนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหกเหนื่อยครับเหนื่อยกับการทำงานต้องเหนื่อยต้องคอยแก้ไขปัญหาแก้แก้ไขปัญหาแก้ไขอุปสรรคต่างๆนะครับต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรนแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็จะประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามความหมายของดาวเกษตรนะเพราะนั้นก็เหนื่อยนะต้องบอกว่าเหนื่อยแต่ก็ประสบความสำเร็จดีนะครับเหนื่อยแต่สำเร็จมีความมั่นคง นะสำหรับชาวราศีเมษนะครับจะเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับอ่ะผมอาจจะมาเกินๆเป็นระยะระยะนะครับเป็นระยะระยะแต่สำหรับ ในการพยากรณ์นะรายเดือนนะครับเดือนเมษายนนี้เรื่องของการงานของชาวราศีเมษนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรก ครึ่งเดือนแรกเนี่ยการงานค่อนข้างจะหนักครับการงานที่ต้องเหนื่อยนะครับแต่ก็จะสำเร็จนะสำเร็จตามที่คาดหวังแล้วครับนะสำเร็จตามที่คาดหวังหนักเหนื่อย นะครับปัญหาเยอะแต่ก็สำเร็จ นะสำหรับครึ่งเดือนแรกในเดือนเมษายนนะครับแต่พอถึงครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนหลังเหนื่อยไหมเหนื่อยบ้างนะครับเหนื่อยบ้างไม่หนักเท่านะครับไม่หนักเท่ากับช่วงครึ่งเดือนแรกเหน็ดเหนื่อยอยู่แต่ก็ประสบความสำเร็จอาจจะมากกว่าเดิม นะครับประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับเพราะฉะนั้นนะกลับจากสงกรานต์นะกลับจากสงกรานต์นะกลับมาทำงานนะหลังสงกรานต์ทุกอย่างจะขยับไปในทางที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับนะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะดีกว่าก็คือว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะดีกว่าครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่กำลังอยู่ในช่วงของการ จะพัฒนานะพัฒนาปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานระบบงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ product ต่างๆหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงของการเลือกเลือกสินค้าเอามาจำหน่ายนะครับนะในช่วงนี้นะในช่วงนี้ก็แนะนำว่า สินค้าที่เหมาะแนวทางที่เหมาะนะครับสำหรับเรื่องการงานนะที่ค่อนข้างจะดีนะครับกับชาวราศีเมษคือ หนึ่งนะครับต้องมีความ ทนทานครับ นะต้องมีความทนทานอายุการใช้งานนานนะอึดนะอึดต้องอึดนะต้องถือว่าดีครับทนทานนะทนทานแข็งแรงอายุการใช้งานนะครับอายุการใช้งานเนี่ยยาวนาน ยาวนานนะครับสองประหยัดครับ สองต้องประหยัดประหยัดด้วยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างมากหลากหลายนะครับพูดง่ายว่าคุ้มค่านั่นเอง นะเพราะฉะนั้นให้จับอยู่แค่สองคำนี้ครับนะ ทนทานนะก็คือทนทานคุ้มค่า ทนทานกับคุ้มค่า นะพยายามเน้น product กลุ่มพวกนี้ครับ product กลุ่มพวกนี้นะถ้าเกิดจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรก็เน้นเรื่องของความทนทานความคุ้มค่ามากกว่าที่จะเป็นเรื่องของความสวยงามเป็นเรื่องของดีไซน์ นะอันนี้สำหรับชาวราศีเมษนะครับเป็นคำแนะนำนะเพิ่มเติมนะครับแต่บางท่านบอกเอ้ยการพัฒนางานมันต้องอาศัยหลักการมันต้องมีหลักการมากกว่านี้ไม่ไม่เถียงไม่เถียงนะครับไม่ได้เถียงนะจริงๆแล้วในการพัฒนาปรับปรุงเรื่องงาน มีสี่ข้อที่เราต้องเอามาพิจารณา นะครับนะต้องปรับนะต้องปรับสี่ข้อนะครับนะเล็งไปที่สี่ข้อนี้หนึ่ง ปริมาณ นะครับสองคุณภาพสามเวลา สี่ต้นทุน นะต้นทุนค่าใช้จ่ายนะครับสองข้อแรกต้องมากขึ้นก็คือปริมาณนะเวลาพัฒนาอะไรก็ตามนะครับปริมาณต้องมากขึ้นเนาะคุณภาพมากขึ้นสองข้อแรกเนี่ยต้องมากขึ้น ปริมาณมากขึ้นคุณภาพมากขึ้น นะครับส่วนสองข้อหลังต้องลดลงก็คือเวลาใช้เวลาน้อยลงกับต้นทุนน้อยลงค่าใช้จ่ายน้อยลง การพัฒนางานมันมีอยู่แค่นี้ครับ <laughs> ก็มันในในเชิงธุรกิจนะในเชิงธุรกิจเราเน้นหลักหลักๆของธุรกิจเนี่ยเราเน้นแค่สี่ข้อนี้ครับปริมาณคุณภาพเวลาค่าใช้จ่าย ต้นทุนนะครับสองข้อแรกขึ้นสองข้อหลังลดลงนะแต่ในส่วนของทางด้านในทางด้านโหราศาสตร์ผมขอเพิ่มนะอีกสองข้อก็คือเรื่องของการทนทาน นะครับเรื่องของการทนทานเรื่องของความคุ้มค่า นะอายุการใช้งานอันนี้พยายามเน้นนะครับนะนะยกตัวอย่างง่ายๆ บางท่านบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดจะขายเสื้อผ้าสวยงามกับเสื้อผ้าสำหรับการใช้งาน เอ่อเอาไปประกอบอาชีพ นะครับควรเน้นเสื้อผ้าแบบไหนก็เน้นเสื้อผ้าที่ไว้สำหรับการใช้งานนะครับหรือว่าทนทานหน่อยนะครับเนื้อเสื้อผ้าที่แบบทนทานใช้งานได้มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของสวยงามฟุ้งฟิ้งไม่ใช่นะครับนะนะดาวยังไม่ดาวไม่ได้เดินแนวแนวในแนวในแนวทางนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ต้อง บึกบึกถึกถึกทนทานคุ้มค่านะครับถึงจะดีนะครับก็ลองไปพิจารณาดูครับในเรื่องของการงานเนาะ ส่วนทางด้านการเงินนะครับการเงินเนี่ยภาพรวมนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะการติดต่อการเจรจาเกี่ยวกับกับทางด้านการเงินธุรกรรมการเงินต่างๆมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จดีนะครับแล้วก็ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การขอสินเชื่อนะขอวงเงินนะครับนะหรือว่า ขอ เงินกู้อะไรต่างๆนะครับกลุ่มนี้จะประสบผลสำเร็จดีครับมีเกณฑ์ได้รับการอนุมัตินะมีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติวงเงินได้รับการอนุมัติสินเชื่อนะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างจังหวัดงาน Import Export นะงานที่เกี่ยวกับการเดินทางนะอาจจะเป็นการเดินทางบ่อยๆหรือว่าเดินทางไกลนะครับหรือว่าหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะครับกลุ่มนี้จะประสบผลสำเร็จดีและสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีเมษได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน นะครับนะอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นพวกเกษตรนะครับงานพวกเกษตรต่างๆอันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันอันนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับก็มีอยู่สองเรื่องนะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของความขัดแย้งนะเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของความขัดแย้งกับคนรอบข้างนะครับในช่วงนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ง่ายเพราะฉะนั้นการแสดงความคิดเห็นหรือการพูดจาในเชิงรบต้องระมัดระวังนิดนึงครับอาจจะกลายเป็นปัญหาได้ในอนาคตนะอาจจะไปกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้นะนะครับส่วนในข้อที่สองที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะการเจ็บเนื้อเจ็บตัวที่เกิดจากความประมาทพลั้งเผลอนะความใจร้อนวู่วามอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะรวมไปถึงเรื่องของเอ่อฟืนไฟนะอัคคีภัยของร้อนแล้วก็พวกระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆนะไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรยังมีเกณฑ์นี้อยู่นะครับนะสำหรับชาวราศีเมษนะที่ต้องระมัดระวังมีสองข้อนี้ครับที่ต้องเตือนกันหลักๆนะ ส่วนเรื่องของโฉลกโชคลาภนะโฉลกโชคลาภนะวันที่ดีนะครับวันที่ดีก็ได้แก่วันที่ห้าถึงเก้า ห้าถึงเก้านะครับแล้วก็สิบสองถึงสิบเจ็ด นะสิบสองถึงสิบเจ็ดนะครับนะส่วนทิศที่ดีก็ได้มีทั้งหมดสามทิศนะครับทิศที่ดีมีสามทิศก็ได้แก่ทิศ ตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้นะครับสามทิศครับตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้ บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้สำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับก็มักจะเป็นคนเอ่อเป็นคนต่างจังหวัดนะหรืออาจจะเป็นคนต่างแดนถิ่นไกลเป็นคนต่างชาติก็ได้นะต่างชาติต่างภาษาได้หมดเลยนะครับนะซึ่งอายุก็จะประมาณรุ่นราวคราวเดียวกับชาวราศีเมษเองนะไม่ว่าชาวราศีเมษ ท่านใดจะมีอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับนะ คนที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้จะเป็นคนต่างแดนถิ่นไกลต่างจังหวัดต่างชาติต่างภาษาที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเรานะครับและมักจะเป็นเพศตรงข้ามด้วยและมักจะเป็นเพศตรงข้ามด้วยที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับความรักนะชาวราศีเมษเดือนนี้ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็มีความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับนะรักกันดีมีความสุขนะครับมีเกณฑ์เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันนะมากขึ้นนะครับมีเกณฑ์เดินทางไกลนะไปไหนมาไหนด้วยกันกับคู่ครองมากขึ้นนะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะในช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะก็อาจจะต้องกลับบ้านนะไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่หรือไปทำบุญอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มีเกณฑ์เดินทางไปด้วยกันกับคู่ครองมากขึ้นรักกันดีมีความสุขครับโดยภาพรวมนะ ส่วน ชาวราศีเมษนะครับที่ยังโสดอยู่นะยังไม่มีแฟนนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีเกณฑ์นะเดือนเมษายนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนถูกใจนะครับซึ่งคนถูกใจที่ว่านี้เป็นคนที่เราเคยแอบปิ๊งแอบปลื้มแอบชอบเขาอยู่ นะเป็นคนที่เราแอบปิ๊งแอบปลื้มเขาอยู่นั่นแหละนะครับนะก็ ในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่ จะเริ่มสานความสัมพันธ์นะให้กระชับกันมากขึ้นหรือเป็นช่วงที่เรา เอ่อบอกความนะเปิดเผยความในใจนะที่มีต่อกันให้เขาทราบ นะไปเปิดเผยความในใจไปสารภาพรักกันประมาณนี้นะนะครับนะเพราะนั้น ชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่นะก็ดูดูครับ <laughs> ดูดูนิดหนึ่งคนไหนที่เราแอบเคยแอบรักแอบชอบแอบปิ๊งเขาอยู่นะก็ลองดูครับลองดูท่าทีเขาเขามีเกณฑ์ที่จะมีใจให้กับเราในเดือนนี้ครับครับทั้งหมดก็เป็นคำพยากรณ์นะครับดวงชะตาของชาวราศีเมษนะประจำเดือนเมษายนสองห้าหกสี่นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ